สวัสดีค่ะ มาพบถอดรหัสดวงรายเดือนมีนาคม 65 กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานมักจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ อาจได้รับโบนัสพิเศษหรืองานพิเศษอื่นๆเข้ามา อาจมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น พยายามอย่ารีบร้อน ควรใช้เหตุและผลมากกว่าอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ต่อในเรื่องการเงินเดือนนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ควรหนักแน่นรอบคอบระวังคำพูด ความใจอ่อนอย่ารีบร้อน รับคำให้ใครหยิบยืม อาจทำให้มีปัญหาเกิดความขัดแย้งตามมาได้ค่ะ เรื่องความรักเดือนนี้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ดี เอาใจใส่ดูแลต่อกันดี แต่ควรลดความจุกจิกลงบ้างนะ และอาจมีโครงการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมได้นะคะ เรื่องสุขภาพ ควรระวังสุขภาพของระบบไตหรือการอักเสบต่างๆ เป็นต้นค่ะ จบคำทำนายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้แก่ธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัสหน่อยนะ โดยการแชร์คลิปดวงที่คุณชื่นชอบลงโซเชียลให้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ